สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอน โมงครึ่งครับผมออกมาข้างนอกครับวันนี้เดินลมบรรยากาศเย็นๆครับวันนี้อากาศเย็น แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง <coughs> ออกมาซื้อตะปูครับจะทำบ้าน จะทำข้างหลังครับ <laughs> กำลังนึกสนุกอยากจะทำก็ เลยออกมาซื้อตะปูครับตะปูไม่มีก็จะออกมา หานะครับ มาเก็บมะกอ ได้แล้วลูกหนึ่ง ไอ้โต้งไข่ครับมันหลงมาด้วยกับไก่ไข่เนาะ มันล่อๆๆๆมันจะหวดให้นะ เดือยมันยาว2 นิ้วเลยนะ ไปโน่นผมส่วนไปโน่นแล้วไก่ป่าครับ ไปโน่นแล้วอันนี้ก็นะเขานอนอยู่ข้างห้องยังไม่ตื่นครับเรียกแล้วเมื่อกี้นี้น่าจะไม่ได้ยินเสียงน่าจะยังหลับอยู่ ก็ OK ไม่เป็นไรเราก็ยืนอยู่บนเล้าไก่ครับพาชมบรรยากาศอีกนิดนึงครับผมเดิมๆครับ นี่มีขันด้วยมันจะเล่นเราซะแล้ว นะเห็นไหมไหนไหมไหนไหมไหนไหม ไก่ตัวเมียก็ร้องก๊อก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 อยู่ เออโน่น นะครับว่าจะมาเอาพันธุ์ไปเลี้ยงอีกอยู่เดี๋ยวหาที่ซื้อที่ก็ยังหูขาวจะเป็นไก่แล้วจะกลายแล้วครับไก่พันธุ์แล้ว ไก่บ้านได้เต็มตัวแล้วเนาะ มีอยู่7-8 ตัวครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับไก่ไข่ไก่สาวไก่ไข่ก็มี ชอบสีกดๆดำๆครับผมไก่สวยแต่สีธรรมชาติมันต้องสีออกลายๆครับลายใบไม้แห้ง เอ้ามีนอนอยู่ข้างบนกรงตัวหนึ่งน่าจะเสียชีวิต ตุยเล่ ประมาณนี้ก็ โอ้ยได้มะกอแล้วว่าจะเด็ดผักบุ้งไปกินกับมะละกอหน่อยผักบุ้งปลอดสารครับแถวนี้ ฉีดยาหรือเปล่าไม่รู้เลย ผักเสี้ยนผีผักเสี้ยน เดี๋ยวเก็บยอดผักบุ้งอ่อนๆสักนิดนึงครับอึ๊บ เด็ดลงหน่อย เนี่ยกำลังสวยเลยท่อยอด นี่ ยอดอ่อนๆเอาซะหน่อย กินกับส้มตำฟันก็ไม่ค่อยจะดีฟันแตก เอาสักนิดนึง ออกมาแล้วมาซื้อตะปู2ตะปู3ครับ2 นิ้ว2เดียว3กลัวมันไม่ ตอกไม่ได้ก็เลยเอา3ไปด้วย แต่ก่อนตรงนี้มีต้นมะกอกต้นหนึ่งเป็นลูกเป็นดอกแล้ว บางคน โดนเฉือนไปซะเรียบร้อยเลย ผักบุ้งก็ออกงามครับหน้าหนาวก็จะทอดยอดอย่างเงี้ย เข้าสู่หน้าหนาวนะ ฤดูหนาว เอาเลือกหาเอาตรงที่ไม่ฉีดยาครับบางทีแม่เขาก็แล้วเขาก็ขี้เกียจฉีดเขาก็ไม่ฉีดยาก็ดีอยู่ แต่ผักเสี้ยนเนี่ยใครทำกินเป็นก็ OK อยู่ แต่ดองไม่เป็น เอา แค่นี้ก็น่าจะพอ ดูเดือย ยาวเปียบแหลมปึ๊ด ยาวปึ๊ดแหลมเปียบ ตอนแรกที่มีไก่เขาให้น้าเขาเลี้ยงเขาก็ยังว่าไม่มีเวลาทำงานด้วย โน่นนี่นั่นหลายอย่างนะ อันนี้ครับ มันจะหากินนะโต้งไปอย่าเตะกูนะน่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 ะ น่ะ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  หวงกินนะน่ะน่ะน่ะ โอ้โห มีทะลุโอ้โห โอ้โหโอ้โห อือ โอ้โหโอ้โห อุ้ย เดือยแหลมเบียบแมวอะ โอ้โหตาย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 ติดเลย ติดรองเท้าหรือติดบูทเลยเนี่ย ทะลุเลยหน้าแข้งด้วยมั้งสองข้างไม่น่านะ โอ้โหห่วงที่ซะ นะครับเดี๋ยวกลับละนะเขาไม่ไอ้นี่ ไม่เป็นไร กลับดีกว่า ขออนุญาตครับผมขอโทษนะครับโดนไก่จิกเมื่อกี้เตะเมื่อกี้1 2 3 4 4รูเลยครับ ขนาดใส่บูทแล้วเนี่ย มันจะแต้มสีเลยเลือดทั้งนั้นเลย เนี่ย2 รอยบุ๋มเลยเนี่ย โอ้โหเดินคมจริงๆเลยแหลมเปียบเลย ขออนุญาตครับ บูทอะใส่บูทเดินได้ปุ๊บ
ไก่ตีรถล้มเอาดีๆ
ดูโหนี่ดูดิดูรอยนะดูคลิปกลับมาถึงบ้านหลังจากทำแผลเสร็จ ก็ ย้ายต้นไม้ลงมาครับผม คำเด็กชิบหายเลยทำแผลไป โดนไอ้โต้งกระเทยล่อเอาสัก4จับเลยก็ดูครับเนี่ย บูทมันเตะทะลุได้อะดูรอยนะ4 รอย1 2 3 5ด้วย4 5 5 รอยด้วยใกล้ๆกัน ก็มาล้างไม้ครับ เอาไม้ขึ้นจากน้ำแล้วก็มาเอาใช้แปรงขัด พื้นนะครับขัดเนื้อไม้ออกนิดนึงมันไอ้นี่ครับตอนนี้ก็เลย ก็มาก่อให้บ้านสัมมากรอยู่บนบ้าน <laughs> รอรถ ยังไม่ไปไหนเลย นั่งหน้ามีสัมมากรอยู่นะใช้นิดใช้หน่อยไม่ได้ น่าชืบ ก็เลยแอบไป อันเนี้ยเชิญชม <laughs> ต้นนี้เนาะ รุ่นนี้เขาจะเป็นอย่างนี้กันนะ เขากระดิกหูได้ แอบไปเอาต้นแดงของเจหมู <laughs> หักมากิ่งหนึ่งแล้วมาทาบ ไม่รู้จะติดหรือเปล่าช่างหัวมันติดไม่ติดก็ช่างมันตอนนี้3 ปีแล้วครับที่ตัดเขาเป็นสภาพอย่างเงี้ย ทำมันใส่ก็ไม่ตายก็ไม่เป็นไรต้นอื่นตายกันหมดแล้ว ออกลูกเนี่ย <laughs> ข่าวทิพย์ ขี้เลื่อยมาจากอุทัยธานีด้วยนะเนี่ยขี้เลื่อยมะม่วง แล้วก็ไอ้เนี่ยหมดแล้วมาจาก เหยียบนี่จะเหยียบจะหอยครับตอนนี้เขาแก๊บก็แก๊บหอยทั้งนั้นเลย ขี้วัวมาจาก เพชรบุรี ใส่ไว้กระถางไหนใส่สเต็มอยู่บนบ้าน อันนี้ก็มีขี้วัว เพชรบุรี แต่นี่มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นหญ้าใช่ไหม สรุปมันเป็นตะไคร้นึกเป็นหญ้า หญ้าชัว แน่ ไม่เกิดครับ ต้น ลอยคอไป ก็นี่มะเขือครับเอาลงมาแล้วเอาลงมาหมดทุกอย่างแล้ว ก็จะลงนิดนึง โอ้ย เดี๋ยวมีน้ำมูกบรรยากาศเช้านี้ก็ ตะชะ เช้า <laughs> สายเช้าเช้า สายแล้วครับก็ประมาณนี้เนาะ เอาลงมาแล้วแล้วก็ไม้ก็ไปล้างครับเหลืออีกตัวหนึ่งเนี่ยไม้ ตัวไม้ยาวเลยนู่น6 เมตร แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ว่าจะทำข้างล่างกับทำข้างบนนะจะทำอันไหนก่อนทำข้างบน ดีกว่าทำชานหลังบ้านเรา ก็ไม้ล้างอ่ะไอ้ที่เป็นไม้กระดานไม้แผ่นน่ะเป็นไม้สักอย่างดีเลยครับ เบานิ่มมากสวยเลยเสียดายด้วย หนานะหนาตั้งนิ้วหนึ่งอ่ะ เกือบนิ้ว แต่มันไม่มีเขาเรียกอะไรกระทงกระดานอะไรรอดเลือดอะไรก็ไม่รู้เรียกภาษาไม้ไม่เป็นครับผมเป็นช่างไฟไม่ใช่ช่างไม้ ก็เดี๋ยวทำ ตามสภาพครับเดี๋ยวทำเท้าคงเท้าแขนไม่ทำเท้าแขนก็เดี๋ยวเอา ซื้อเสาไม้จริงมาปักลงแล้วก็ขยมขยมขยมลงนะแต่ไม้พวกนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง อยู่ในน้ำนะตัวล่างๆนะถ้าเลือกออกมาพวกนี้ก็ล้มหมดอ่ะ ก็เลยเอาไว้ก่อนให้น้ำลดก่อนเดี๋ยวทำตรงนี้ไว้นั่งร้านไอ้ชุดนี้ก็ต้องไว้ที่เดิมครับ <sighs> ว่าแล้ว จะซื้อค้อน อย่าซื้อเลื่อย อย่าซื้อวงเดือนมา มันจะเหนื่อยเรา มีไม้อีกตัวหนึ่งอยู่ ข้างบ้านน่ะ เดี๋ยวจะไปถอดออกมาว่ามันเป็นตัวอะไรนะ มันก็น่าจะทำเป็นเขาเรียกอะไรลอดพวกนี้ได้อยู่ แล้วไปทำใส่หลังบ้านแล้วก็ทำเป็นห้อง เพราะอนาคตต้องกั้นครับ ต้องปิดแหละบ้านสองหลังนี้คือจะไม่หากันได้แล้ว คือปิดตรงรางน้ำตอนแรกว่าจะทำรางน้ำก็คือปล่อยมันไป ไม่ทำแล้วครับ ให้มันรั่วรั่วไปเลย ให้มันอยู่ตรงนั้น อยู่อย่างนั้นช่างมัน แต่นั่งร้านยังไม่รื้อครับ นั่งร้านยังไม่รื้อยังปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว อันนี้เผื่อน้ำมันมาอีก น้ำนี่มันก็ไม่ลดถ้ามันอืด โอ้สายทีวี ซื้อมาใช้ไปไม่ถึง30 เมตร แต่ก่อนมีแลนอยู่ กิโลหนึ่ง1,000 เมตร ใช้ไปประมาณสัก 80-90 เมตร ปล่อยให้หนูกัดทิ้งดูท่อ PE โน่นนี่นั่นครับ เหล็กลงเหล็กดัด เรือล้างเสร็จแล้วก็เหลือไม้พวกนี้ ก็โอเคเนาะ ครับก็ หลังจากจับผักไม้ขึ้นล้างครับยังทำอะไรไม่ได้เนาะเหมือนเดิมเป็ดกำลังมาครับ เป็ดกำลังมาก็เลย ชืบๆหอย เจอรี่ไว้ให้เป็ดซะหน่อย เยอะเกินครับ มันก็ไม่แท้เป็นลูกเป็นเปลือกไม่เหมือน ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่เหมือนไอ้นี่ครับก็เลยกระทืบเปลือกไม่แตก เนี่ยอย่างเงี้ย เป็ดมาจะขึ้นบน มันเป็นตัวนี้เป็นโคกเป็นดอนก็เดี๋ยวเป็ดมันก็ขึ้นมาครับแล้วก็วิ่งขึ้นนอน ก็มาตากปีกครับ ก็นี่ครับประมาณเนี้ยเหยียบไว้
แม่บอกเอาไปให้เขาไปเอาไปต้มแกะไปให้ต้มแกะ
เป็ดมาให้เป็ดมันกินครับ
โอ้ไม่ให้เขากินหมดทีหลังก็ไม่ต้องกิน
ก็วันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วว่าจะเดี๋ยวไม้แห้งก่อนก็ขนไม้ขึ้นไปข้างบนครับตะปูก็ซื้อมาแล้วนั่น เป็นถุงอะตะปู2 โลนึงตะปู3 ครึ่งโลครับ เดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำนอนพักผ่อนเนาะเดี๋ยวจะทำก็เดี๋ยวทำมันต้องตัด ไม้เป็น ไอ้นี่มันด้วย แต่ไม้ไม่รู้ว่าเราจะเอาไม้อะไรไม้จริงไม้ที่ใช้ก็อยู่นี่ยังไม่แห้งเลย ก็ได้อยู่ พูดถึง แต่มันต้องตัดตรงไม้มันต้องเท่ากันครับผมหน้าเดียวกันเพราะว่า ไม้ที่เราต่อออกไปนะมันเสมอกันครับหน้าเรียบ ไม่ใช่มาบงมาบากมานั่นมานี่ครับผมเผื่อวางแผ่นวางอะไรไปปุ๊บ จะลำบาก อาจจะซื้อไม้กระดานแบบไม้กระดานแบบก็ได้มาแล้วก็เคลือบ ยอมลงทุนเคลือบ ใช้สีเคลือบเอา น้ำยาเคลือบไม้ครับ เพราะว่าจะได้ถูกกว่าเพราะว่าถ้าซื้อเป็นแผ่นสมาร์ทมาปุ๊บมันจะยกไม่ไหวโอ้โหหอย เดี๋ยวนี้ ดู โคตระ เสร็จเดี๋ยวบ่มไว้ นึกอยากจะ รับประทานวันไหนจะได้จัดให้ แล้วเก็บเข้ากรุกัน ที่เยอะครับหอยเชอรี่แต่ไม่ค่อยไอ้นี่มัน ปีนี้ไม่ค่อยกินเพราะว่าฟันแตก <laughs> เรื่องของเรื่องคือฟันแตกนะให้อยู่ตรงนี้ ถ้าฟันไม่แตกก็ อาจจะหมดละจัดหมดครับเขามาจาก หนองแขมเขามาจากบางบอนหนองแขมเขา มาทีขนไปที 2-3 กระสอบครับจับกันตรงนี้ครับ ลุบๆแค่นี้ เยอะครับหอยเยอะดูแค่ไข่นี่ก็รู้แล้วว่าเยอะแค่ไหน เนาะ เอาต้นไม้ลงมาแล้วก็จะรกๆนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เย็นจะ ถ้าลงถึง เราเดินตรงนี้ เดี๋ยวให้ลูกสาวมอไซค์เข้ามาไม่ให้ลุยละให้ลุยมอไซค์ครับเอา ได้ครับ ไม้ ข้างล่างใต้ถุนก็โอ้ ไม่รู้จะทำยังไง มันยกขึ้นไม่ได้ครับมันต้องรื้อหมดเลยรื้อแล้วก็ทำใหม่ครับ ก็เท่าที่บอกไปราคาคร่าวๆตอนนั้นโควิดใหม่ๆเนี่ยที่ทำทั้งตรงโน้นเป็นห้องน้ำนะ หมื่นอัพครับหมื่นนิดๆหมื่นอัพ ไม่ได้ปูอย่างนี้ด้วยครับปูสมาร์ทด้วยปูสมาร์ท8 มิลไม่ถึงเซนด้วยแล้วก็แช่น้ำไปปีหนึ่งก็ผุพังแล้วก็ไม้เนี่ยหรือไม้ที่ทำบ้านเนี่ย หรือไม้พวกนี้มาแล้วก็มาแช่น้ำเป็นพวกไม้เนี่ยไหนก็ไม้แช่น้ำมา 3-5 ปีแล้วครับตั้งแต่18เนาะ1เข้า19 20ทำ20ครับผมประมาณมีนา20ก็อยู่เนี่ย ประมาณนี้ ก็โอ้ หมดเยอะครับทำบ้านเดี๋ยวว่าจะกั้นปิดรอบ ทั้งสองข้างแล้วทำข้างหลังเราเผื่อบ้านหลังนี้เขาบอกมีโครงการเขาจะรื้อแล้วก็เขาจะปลูกบ้านใหม่เขาจะย้ายไปอีกเสาต้นหนึ่งก็ แล้วก็ย้ายไปแล้วเราก็ยืนออกมาเป็นโรงรถเรา แต่ไม่แน่ครับถ้ามีตังก็ไปอยู่ข้างนอก ไม่ไหวแล้วน้ำท่วมน้ำเงี้ยมันก็ไม่ไหวลูกเต้าก็โตไปแล้วเผื่อมีหลานมาโน่นนี่นั่นมันก็ลำบากใจครับที่อยู่เงี้ยแหกปากด่ากันทุกวัน นะดูเป็ด นี่คลิปเช้าๆครับ ไม่รู้เสียงเพลงเข้าหรือเปล่าเนาะ เปิดเพลงฝั่งโน้นไม่รู้อะไรกันมีงานตลอดแล้วครับแถวนี้ กระบงกะเพราเราเรียบร้อยไม่เป็นไรครับกระทุ่มยังอยู่ กล้วย1 2 3 4 5โอเคออกเครือออกหวีออกปี จบ ยังอยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วทีนี้ก็เหลือเนี่ยเป็นขวดน้ำเขียวบ้างน้ำใสบ้าง ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมท่อแล้วก็อุปกรณ์ท่อ2 นิ้วเนี่ยท่อเหลืองเนี่ยให้พี่เล็กไปครับเอาไว้นี่ตั้งแต่7 ปี 8 ปีแล้วไอ้คนทำด้วยมันก็ตายไปแล้ว 3-4 ปีแล้ว แต่อุปกรณ์มันยังอยู่โน่นนี่นั่นมาเราก็แช่น้ำมันอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มันใช้ประโยชน์ครับ ทำให้ทุกอย่าง ก็โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ครับเช้านี้ เดี๋ยวรอไม้มันแห้งก่อนนะคิดอยู่ว่าตัดสินใจว่าจะแบกขึ้นข้างบนหรือเปล่าแบกไปวางไว้คือทำมันเราไม่ไปเดินครับผมทำเหมือนแบบว่าเผื่ออะไรของอะไรหล่นลงไปจะไม่ลงน้ำไงแม่บ้านเขากลัวอย่างเงี้ยก็เลยเอา อันนี้ไปวางไว้ก็ไปนั่งเล่นข้างหลังก็ได้อยู่แต่จริงแล้วถ้าเราตัดเราทำก็ได้อยู่ ได้อยู่ก็คือไม่ค่อยจะได้ อันนั้นทำรอดแบบนี้ยาว ทั้ง3ตัวแล้วก็ทำเท้าค้ำเนาะ เท้าแขนเท้าแขนเท้าขาเท้าค้ำ <laughs> ถ้าไม่เอาเสาแต่จริงๆแม่บ้านบอกเอาเสาเลย ก็คงทำเสาทำหลังคาไปปุ๊บ มันก็น่าจะโอเคกว่า ก็นะครับผม ประมาณนี้วันนี้เช้านี้ อธิบายว่าครับอยู่บ้านก็ทำงานก็เดินนี่นะครับโตเตะโตเตะไป <laughs> เดินไก่เตะมา <laughs> เสียเส้นเธอแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ ลมหนาวลมหนาวมาลมหนาวมา จะได้ขอตัวลาแล้วผมจะขึ้นไปหากินข้าวหามะกองมะกอกินครับอยากจะกินวันนี้กินเช้าเลย พูดถึง กระทุ่มต้นนี้เป็นแม่ของพวกเนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ย หล่นลงมานี่มันก็ไหลลงไปนี่เกิดเป็นต้นครับไม่ได้ปลูกครับกระทุ่ม เป็นลูกตอนนั้นเขามาถามซื้อ ต้นกล้าละ90 บาท 100ปลูกตอนที่เขาอนุญาตปลูกกระท่อมใหม่ๆนะ เนี่ยเลยก็มีต้นหนึ่งที่เดินไปโน้น ตรงที่เป็ดขาวเล่นอยู่นะครับ นั่นก็โคนกระทุ่มครับ อันนี้ก็โคนกระทุ่มเหมือนกัน แต่ ทาบกิ่งทาบยอดมาเป็นกระท่อม มันก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็กลายพันธุ์แล้วครับผม เดี๋ยวก็ขมขมเข้าไปเรื่อยๆ ถ้ากินกระทุ่มเข้าไป <laughs> หมดกว่ากระท่อมอีก ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามนะ จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม จะขึ้นไปกินข้าวแล้วก็จะแจ้งโน่นนี่นั่นว่าจะเคลียร์ว่าจะทำหรือว่าไปวางไว้เฉยๆ แต่ตะปูซื้อมาแล้วครับ ซื้อมาเผื่อวันไหน นึกอยากสนุกอยากจะทำ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับที่รับชมติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม เจอกันคลิปต่อไปคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวออกไปรับ เอาไปเอาผ้าให้แม่บ้านกับแม่เสือดำ โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ